และนี่ก็คือรสชาติความอร่อยต้นตำรับที่ส่งตรงมาจากประเทศจีนร้านจินติ่งซวนอาหารสไตล์กวางตุ้งเสฉวนมีสาขาที่จีนถึง
กับ ที่
25 สาขา และเป็นสาขาแรกในไทยที่ centralworld ชั้น 6 โซนเซ็นทรัลคอร์ร้านตกแต่งหรูหราสไตล์ภัตตาคารจีนโมเดิร์นเปิดต่อมรับรสกับเมนูแรกกันเลยซุปเปรี้ยวเผ็ดซุปร้อนๆกลิ่นหอมแล้วมันกระตุ้นความอยากอาหารรสชาติของเขาคือเปรี้ยวนำเผ็ดตามเล็กๆสมชื่อให้
และ มา รส
feel ผ่อนคลายสดชื่นพร้อมจัดเต็มกับมื้อใหญ่ใครให้ยาวกว่านี้อีกไหมกับปาท่องโก๋ยาวครึ่งเมตรเนื้อปาท่องโก๋กรอบนอกนุ่มในจุ่มกับนมข้นอย่างฟินน่ะสะดุดรักกับกุ้งลิ้นจี่สไตล์หลิงหนานกุ้งทอดคลุกซอสหวานตัดเปรี้ยวสุดสดชื่นของลิ้นจี่กินคำเดียวให้ครบองค์บอกเลยสดหวานเด้งอร่อยถูกใจละมุนตุ้นเนื้อนุ่มๆกับเนื้อเส้นเอ็นต้มน้ำพริกเกลือเนื้อคือนิ่มมาก
มี กิน นอนนิ่มมาก
สัมผัสแรกเหมือนจะไม่สัมผัสต่อไปเผ็ดร้อนสะใจขอน้ำแก้วใหญ่ด่วนๆค่ะจัดไปชาดำเลมอนหอมเข้มสดชื่นพร้อมลุยกันต่อกับเมนูนี้สลัดโรลไส้ปลาราดน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บเห็นเมนูแล้วเฉยๆแต่พอได้กินแค่นั้นแหละ
เผ็ด เรือ อันนี้ถือว่าดี
อร่อยหยุดไม่อยู่แบบนี้ก็ไปต่อกับเกี๊ยวกุ้งทอดสไตล์กวางตุ้งกันเลยครับ แป้งทอดมาได้กรอบสุดๆไส้กุ้งแน่นๆเด้งๆจัดไปเต็มคำกรอบนอกเด้งในกินอย่างเพลินนะเมนูนี้เห็นกินกันทุกโต๊ะเลยเป็นต้องสั่งตามบะหมี่ซอสดำสไตล์ปักกิ่งที่มีขั้นตอนการคลุกมาให้พร้อมแยกคลุกตามสูตรหรือคลุกพร้อมกันทั้งหมดก็จัดเลยให้ feel นุ่มนิ่มกรุบกรอบเข้มข้นหอมมันน่า
อืม นะ บะ จะ ให้ มัน
eat หมดทุกเมนูขนาดนี้ต้องมาแล้วป้าจินติ่งซวนอร่อยกันที่ไทยนี่แหละไม่ต้องไปไกลถึงปักกิ่ง